โรงเรียนบ้านไหนหนังตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า หมู่ สาม ตำบลเขาคราม อำเภอเมือง จังหวัดกระบี่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษากระบี่ เปิดสอนระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม ภายใต้การบริหารงานของนางจินตนาอ่อนหวาน ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านไหนหนัง มีบุคลากรทั้งสิ้น สิบห้า คน มีนักเรียนจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คนด้านการบริหารจัดการสถานศึกษานั้น โรงเรียนบ้านไหนหนังได้กำหนด เป้าหมาย วิสัยทัศน์ และพันธกิจไว้อย่างสอดคล้องกับบริบทของสถานศึกษา ความต้องการของชุมชน วัตถุประสงค์ของแผนการศึกษาแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาล ของต้นสังกัด รวมทั้งทันต่อการเปลี่ยนแปลงของสังคม โดยโรงเรียนบ้านไหนหนังมีแผนปฏิบัติการประจำปี แผนพัฒนาโรงเรียน มีการประชุมของคณะกรรมการสถานศึกษา ประชุมผู้ปกครอง ประชุมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา มีการบริหารจัดการคุณภาพของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบ ทั้งในส่วนของการวางแผนพัฒนาคุณภาพ การนำแผนไปปฏิบัติ มีการติดตามตรวจสอบ ประเมิน และปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง จากรูปแบบแผนพัฒนาสู่โรงเรียนบ้านไหนหนังสมาย ภายใต้วงจร พี ดี ซี เอ โดยใช้กิจกรรม แปด เอส ในการดำเนินการรับมือกับเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า มีวิธีการดำเนินการดังนี้ วิเคราะห์จุดเด่นจุดด้อยของการบริหารจัดการโรงเรียนบ้านไหนหนัง ในปีการศึกษาที่ผ่านมา พร้อมทั้งวิเคราะห์สถานการณ์ปัจจุบัน และดำเนินการตามวงจร พี ดี ซี เอ เสนอโครงการไหนหนังรวมใจต้านภัยโควิด โดยใช้กิจกรรม แปด เอส มีการประชุม วางแผน แต่งตั้งคณะกรรมการปฏิบัติงาน หลังจากนั้นดำเนินการในแต่ละกิจกรรมประกอบด้วย เอส หนึ่ง Safety โรงเรียนนี้ปลอดภัย เอส สอง ห่วงใย ประชาสัมพันธ์ไว้ใน Sporty เอส สาม ครูดี Smart Teacher เอส สี่ ระบบดี มีการดูแลช่วยเหลือนักเรียน Student Support System เอส ห้า Survey and Service เราคือผู้พิชิตเรื่องการบริการ เอส หก Sufficiency มีความพอเพียง เอส เจ็ด Security มีทักษะที่จำเป็น เอส แปด Supervision นิเทศนั้นสำคัญมาก ในทุกกิจกรรมเรามีการตรวจสอบประเมินผล และหาข้อดีข้อด้อยเพื่อการพัฒนา ด้านกายภาพที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ด้วยกิจกรรม Safety School ทำให้โรงเรียนมีบรรยากาศที่เอื้อต่อการเรียนรู้ ทุกห้องเป็นห้องเรียนคุณภาพ ทุกจุดมีความปลอดภัย เป็นไปตามมาตรการของกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุข ตั้งแต่จุดคัดกรองหน้าโรงเรียน จุดล้างมือ ทางเดิน โรงอาหาร หน้าเสาธง ในห้องเรียนจัดโต๊ะนักเรียนเว้นระยะห่าง และกำหนดให้มีผู้เรียนไม่เกิน ยี่สิบ คนต่อหนึ่งห้อง มีกิจกรรมสปอร์ตตี้ ทีมอสมน้อย ช่วยประชาสัมพันธ์ การ์ดอย่าตก หก ข้อปฏิบัติ โรงเรียนบ้านไหนหนัง มุ่งเน้นการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ ลงมือปฏิบัติจริง เชื่อมโยงชีวิตจริง และครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย ทางโรงเรียนมีการวิเคราะห์และปรับปรุงหลักสูตรในทุกระดับชั้น มีการทำหลักสูตรเชื่อมโยง เน้นทักษะการทำงาน สร้างอาชีพให้กับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น โดยการทำ เอ็ม โอ ยู กับวิทยาลัยสารพัดช่างกระบี่ วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีกระบี่ รัฐวิสาหกิจชุมชนเลี้ยงผึ้งบ้านไหนหนัง มีการบริหารจัดการผู้เรียนที่มีปฏิสัมพันธ์เชิงบวก และเรียนรู้ร่วมกันอย่างมีความสุข จัดทำบันทึกหลังสอน โดยมีการตรวจสอบประเมินคุณภาพการจัดการเรียนรู้อย่างเป็นระบบตามวัตถุประสงค์การเรียนรู้ที่กำหนด ทางโรงเรียนส่งเสริมพัฒนาครูให้มีความเชี่ยวชาญทางวิชาชีพ โดยกิจกรรม Smart Teacher ครูทุกคนได้รับการพัฒนาตนเอง เมื่อพัฒนาตนเองแล้ว นำความรู้เหล่านั้นมาสร้างเป็นนวัตกรรม หนึ่งผู้สอนหนึ่งนวัตกรรม มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ผ่านกระบวนการ พี แอล ซี ด้านนโยบายคุณภาพผู้เรียน ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ครูร่วมกันจัดทำแผนการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน จากการวิเคราะห์ผลการประเมินของโรงเรียน เปรียบเทียบกับระดับเขตพื้นที่การศึกษา ระดับประเทศ แล้วกำหนดเป้าหมายในการยกระดับผลสัมฤทธิ์ที่เป็นไปได้ ด้านการอ่านออกเขียนได้และคิดเลขเป็นตามระดับชั้น โรงเรียนบ้านไหนหนังมีโครงการพัฒนาทักษะการอ่านและการคำนวณ มีโครงการหมอภาษา มีนวัตกรรม ชุดแบบฝึกการอ่าน มาตราตัวสะกด และประโยคสั้น พัฒนาการอ่านออกของนักเรียนชั้นป หนึ่ง มีการคิดเลขเร็ว มีการท่องสูตรคูณ ด้านทักษะอาชีพ โรงเรียนดี มีหลักสูตร ซี แอล ซี เชื่อมโยงอาชีวศึกษา เปิดสอนวิชาทำขนม ทำของชำร่วย เลี้ยงสัตว์ เกษตร ด้านทักษะชีวิต รู้จักแก้ปัญหา พาตัวรอดปลอดภัย ด้านคุณธรรมจริยธรรม นักเรียนมีคุณธรรมเชิงบวก ในทุกสถาบัน เริ่มจากสถาบันครอบครัว สู่สถาบันชาติ ศาสนา รูปแบบการจัดการเรียนรู้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อนุบาล สอง ถึง ป สาม ใช้รูปแบบ on hand on demand ป สี่ ถึง ม สาม ใช้รูปแบบ on hand on demand ออนไลน์ ซึ่งโรงเรียนมีตารางนัดรับใบงานและตารางสอนที่ชัดเจน ดังตัวอย่างภาพยนตร์สั้นของนักเรียน
เธอเมื่อไหร่โรงเรียนจะกลับมาเปิดอ่ะ เราจะได้ความรู้ไหม นั่นสิ แล้วเราแล้วเราจะกลับมาเรียนที่โรงเรียนเมื่อไหร่ แต่เราก็ได้เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านนะเพื่อน
บาลถึงป สามก็เรียนออนไลน์เหมือนกัน
ออนเฮนคืออะไรเหรอเพื่อน
การที่นักเรียนไปเอาใบงานและไปเอาใบความรู้จากคุณครูนะ
ออนไลน์คืออะไรเหรอเพื่อน
การที่คุณครูสอนผ่านสัญญาณอินเทอร์เน็ตไง
อ๋อ ที่เราเปิดโปรแกรมซูมใช่ไหม
ใช่เลยคุณครูส่งคลิปการสอนมาให้เรียกว่าการสอนแบบไหนหรอ
อ๋อ
อ๋อ on demand ไง
เพื่อนที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตจะเรียนยังไงนะ
เรียนได้สิ ก็เราเห็นคุณครูเอาใบงานไปให้นักเรียนที่ไม่ได้เรียน
ใช่ใช่ใช่
อ้าวน้องปสี่มาทำอะไรครับ
มารับเงินค่ะ
มารับใบงานค่ะ
มารับค่ะ
แล้วพี่มาสามมาทำอะไรคะ
มาทำกิจกรรมจิตอาสาครับ
จิตอาสาที่พี่มาทำในวันนี้ค่ะ
จิตอาสาที่พี่มาทำในวันนี้ พี่มาเป็นอสมน้อยเพื่อจะมาวัดอุณหภูมิ
และบริการเจลล้างมือให้นักเรียน และผู้ปกครองก่อนมารับใบงาน
ขโมยไก่ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ พี่มาฝึกทักษะโครงการเลี้ยงไก่
แล้วน้องล่ะ มีทักษะชีวิตไหม
มีสิ คุณครูให้ส่งรูปกิจวัตรประจำวันและส่งในไลน์กลุ่มคุณครูอนุบาลกันเลยไปหาคุณครูอนุบาลกันเถอะ ไปไปกัน
ค่ะ
น้องเด็กน้องอนุบาลมีการพัฒนาอย่างไรบ้างคะ
พัฒนาการด้านด้านสี่ด้านใช่ไหมคะ ก็จะมีพัฒนาการด้านร่างกาย น้องก็จะมีส่วนน้ำหนักส่วนสูงที่ตามเกณฑ์ค่ะ สามารถกระโดดอ่ากระโดดไปมาเต้นตามตามพัฒนาการของเขาเลยนะคะ แล้วก็จะมีด้านอารมณ์จิตใจ น้องก็จะร่าเริงแจ่มใส มีด้านสังคม น้องก็สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้ อยู่ร่วมกับเพื่อนได้นะคะ แล้วก็สุดท้ายก็จะมีด้านสติปัญญา น้องก็จะสามารถตอบคำถามที่คุณครูถามได้ นับเลขได้ ระบายสีโยงเส้นจับคู่ที่เหมือนกันได้อย่างนี้
กลับจากห้องน้องอนุบาลแล้วไปห้องสมุดกันดีกว่า
ใช่ใช่ใช่ ไปกัน
พ่อคะหนูขอยืมหนังสือนิทานและหนังสือคณิตศาสตร์ได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
แล้ววันน้องปหนึ่งถึงปสามได้มายืมบ้างไหมคะ
มายืมค่ะ น้องจะยืมวันจันทร์แล้วก็เอามาคืนวันศุกร์แล้วก็เปลี่ยนเล่มใหม่ไปค่ะ
แล้วเวลาน้องยืมไปน้องอ่านได้ไหมคะ
อ่านได้ค่ะ เพราะว่าน้องก็จะอัดวิดีโอแล้วก็ส่งมาให้ครูทางไลน์ค่ะ
ดุ มานีกินจุ คุณแม่ก็ดุ มานีปุมานีฟันผุ คุณแม่ก็ดุ มานีอ้วนฉุ คุณ
สองสองสี่สองสามหกสองสี่แปดสอง
แม่ มินนี่มินนี่ ทำอะไรอยู่อะ
กำลังท่องสูตรคูณอยู่อะ
มาฝึกคิดเลขกับเราไหมถามนะ เดี๋ยวเราไปนั่งด้านนู้น
ยี่สิบบวกอะไรได้ยี่สิบห้า
บวกห้า
ยี่สิบเอ็ดบวกอะไรได้สามสิบเอ็ด บวกสิบ สามสิบหกบวกอะไรได้สามสิบเอ็ด
บวกหนึ่งแม้ในสถานการณ์โควิดเราก็ได้เรียนหลายๆรูปแบบเนาะ
ใช่ใช่ใช่ถึงแม้โรงเรียนของพวกเราจะหยุดแต่การเรียนรู้ของพวกเรายังไม่หยุดนะ
ไปกลับบ้านกัน
ด้านหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้ จากนโยบายพัฒนาหลักสูตรและกระบวนการจัดการเรียนรู้ของกระทรวงศึกษาธิการ คือให้มีตัวชี้วัดที่ต้องรู้และควรรู้ โรงเรียนจึงจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับสาระการเรียนรู้และกิจกรรมการเรียนรู้ในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบ เก้า ด้านการวัดและการประเมินผล โรงเรียนบ้านไหนหนัง มีประกาศโรงเรียนบ้านไหนหนัง เรื่องการวัดและการประเมินคุณภาพผู้เรียน ตามหลักสูตรแกนกลางขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ภายใต้สถานการณ์แพร่ระบาดของเชื้อโคโรนา สองพันสิบเก้า โรงเรียนมีการพัฒนาสื่อการจัดการเรียนการสอน มีการคัดเลือกสื่อการสอนบนโลกออนไลน์ที่มีความเหมาะสมมาใช้ปรับในการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ดังตัวอย่างการสอนของคุณครูค่ะ
Book หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ หรือที่รู้จักกันดีในชื่อ อีบุ๊ก นั่นเองค่ะ ซึ่งดิฉันได้มีการสรุปความรู้ในรายวิชาประวัติศาสตร์บทที่หนึ่ง เรื่องวันเวลาและการเรียงลำดับเหตุการณ์ โดยออกแบบเอกสารให้มีสีสันสวยงาม มีภาพประกอบเพื่อดึงดูดใจผู้เรียน แล้วจัดทำเป็นอีบุ๊กโดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีอยู่บนโลกออนไลน์ นักเรียนสามารถเปิดอ่านเอกสารได้อย่างง่ายดาย ทั้งในระบบออนไลน์และออฟไลน์ ผ่านอุปกรณ์เทคโนโลยีต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคอมพิวเตอร์ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์แบบพกพา ทำให้เกิดความสะดวกสบายในการเรียนมากขึ้น สามารถอ่านเอกสารได้ตลอดเวลา และสามารถสั่งพิมพ์เอกสารออกมาในรูปแบบของกระดาษ ทำให้นักเรียนสามารถทบทวนบทเรียนเองได้
ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจกับคำว่าพยางค์นะคะ พยางค์ก็คือเสียงที่เราเปล่งออกมาครั้งหนึ่งหนึ่งค่ะ จะมีความหมายหรือว่าไม่มีความหมายก็ได้ ถ้าเปล่งเสียงออกมาหนึ่งครั้ง ก็คือหนึ่งพยางค์ ถ้าเปล่งเสียงออกมาสองครั้ง ก็เรียกว่าสองพยางค์ค่ะ เช่นคำว่า นก มีหนึ่งพยางค์ กะทิ มีสองพยางค์ค่ะ
แอบมองทุกวัน แอบผูกพันใน ก็ต้องซ่อนเก็บมันไว้ก่อนรู้อยู่เต็มหัวใจ ให้ความรักมันเติบโตในใจ
ทดลองของเรามีอะไรบ้าง หนึ่งนะคะก็คือแก้วสำหรับใส่น้ำหรือว่าภาชนะที่ใส่น้ำได้นะคะ
แค่ได้พบกัน
แล้วก็สองสีผสมอาหาร
แค่ในบางวันก็พอ
สามหลอดบีบนะคะ
ฉัน
หลอดปั๊มอย่างนี้นะคะ
ยินดีจะรอ
อ่า ให้ให้น้ำมันผ่านอ่าเห็นไหมคะ นี่นะคะ
ให้ความรัก
อ่าบีบเข้าไปค่ะ
มันเติบ
งั้นเรามาดูกันว่าผลการทดลองของเราเป็นอย่างไรค่ะ
กับเธอเรื่อยไป แม้ไม่เคยได้รู้ใจ
ที่นำเสนอไป คือการจัดการเรียนการสอนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ของโรงเรียนบ้านไหนหนัง โรงเรียนหยุด แต่ไหนหนังไม่หยุดการเรียนรู้